เสื้อขาวกันพี่มัดพี่มัดต่อตัวพี่
แตกแตกหนึ่ง ลูกบดลูกบดลูกบดกูทิมกูทิม
มันยิงรัวๆเลย
กูเล่นทิมเล่นทิมเล่นทิมเอาก็ได้ไอ้
โดนโดน น่าจะเต็ม
อ่า
ไม่เต็มนะ ตอนนี้สาม
ทุกคนเกิดมาบนโลกนี้อย่างต่ำก็สิบแปด สิบเก้าปีใช่ไหมครับอย่างต่ำๆน่าจะรู้จักซ้ายขวานะครับ บอกเผื่อก่อนเผื่อดักดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน โอ้เดี๋ยวยิงผิดคาบินยิบหาย
ไม่พี่ถ้าถ้าเล่นคาบินเอ๊ะถ้าเล่นฝั่งนี้มีคาบินใกล้กับไกล
โอ้ยผมชอบอ่ะเวลาถ้าวิ่งไถอย่างนี้นี่คือยังไงก็ ทีมมันก็พังอ่ะ
มีแค่ซ้ายกับขวา
นอนดักไปเถอะ
ซ้ายอยู่มือไหนอ่ะ
เนี่ยตอนนี้เราเราเซ็ตเราเซ็ตของป่าป่าข้างบ้านเขายังได้เลย ถ้าคนอย่างเงี้ย
อ่ะนอนรอครับนอนรอนอนรอกองกันไว้โดนระเบิดจะได้ตายทีเดียว
แล้วคือนอนติดกันโอ้โหทีเดียว
ปากดีปากดีแบ็ค
เออไปดิ
พอพอพอพี่
เซ็ตจุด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 
มันมัน
หินนี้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 หินซ้ายมือไอ้เหี้ยกูปิงได้ที่ไหนเนี่ยไม่ใช่เอเปกไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้พี่หลอนหลอนหลอน
หน้าพี่อ่ะหน้าพี่อ่ะได้
สิบวิก็พักทั้งแล้วนะ
นอนนะนอนนอนแถวนึง
เอาคาบินซ้ายนะครับ
ฝั่งซ้ายใช่ไหม
แป๊บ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 ร้อยพร้อมทุกคน
เซ็ตไปสองร้อยนะครับ
มีคนวิ่งอยู่
ผมอยากได้ยินคำว่าพร้อมทุกคนน่ะทีละคน
พร้อม
พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อม
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
ใส่เลยครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
แตกแตก
สวย
สวยถอยถอย
อีกหลังต่อ
อีกคาบิน
ขวา
ต่อคาบินขวาต่อ
หามุม
ไม่ไหวเลย
หามุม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 
ผมผมก็ยังไม่ได้
มุมพี่มาร์ทอะเยอะเทียบเลย
ใช่
แป๊บนึงอ่างั้นเราพักเหนื่อยก่อนขึ้นเราพักเหนื่อยก่อนขึ้น
บอยยิงยิงตัวบนคาบินได้อยู่ใช่ไหมบอย
เอ่อล็อกอยู่พี่
มันไม่มีใช่ไหมวัดคงวัดทาวไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เขาไม่น่ามีสไนยิงสู้ใช่ไหม
ใช่แต่ไอตัวหน้าประตูยังไม่รู้เคลียร์หรือยังนะ
ตั้งมันไงหน้าประตู
ยังยังยัง
สนใจอะ
แต่ว่าอีกอยู่ประมาณห่างเราประมาณสามร้อยเมตรนะหน้าประตู
หมด
นอนอยู่ในพุ่ม แต่ว่าทันครับทันครับยิงทัน
ครับ คุณมัดกี่วัดระยะให้หน่อยครับ
สี่ร้อยครับสี่ร้อยตรงผมสี่ร้อย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนอันนี้เหี้ยเฮ้ย
ค่อยๆเคาะนะ
อย่าไปยิงโดน tower นะ
ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
โหลดโหลด
เฮ้ยแตกปะ
โดนว่ะโดน
ไม่แตก
แตก
ไม่ครบหรอ
ยังยัง
อาร์ตยิงอยู่เปล่า
แตกแล้วแตกแล้ว
สวย
ยัง
ยัง
ยังเหรอ
อ๋อยังยังยัง
เดี๋ยวผมไปเล่นข้างหน้าให้ผมไปเล่นข้างหน้าให้ไม่ไหวแล้ว
อาร์ตได้ยิงเปล่าอ่ะ
ยิงยิงปืนแจมปืนแจมแป๊บ
อ่ะดินอ่ะดินกินหญ้ายิงกระจู
มีตัวมีตัว
แตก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 
โอเคถอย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 เอาปืนไปเก็บเอาปืนไปเก็บ
สวยสวยสวย
เออฝากฝากเก็บเลยตรง
เอา ดอกมาดอกมาเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ดอก
มีใครมีใครเก็บไอ้กระบอกมาไหม
ไงตรงผมอ่ะ
หลังไมโครซอฟท์ป่ะ
ไมโครซอฟต์ตรงไมโครซอฟต์
เออโอเคโอเคพี่โอเคโอเค
มีใครมีใครอยู่ในป่ายังไม่ถึงเมืองบ้าง
นี่ไง
แตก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 
นี่มี
แตกรุดตายรุดตาย
แตก
แสดงว่าตัวใกล้มีแสดงว่าตัวใกล้มีอาร์ตอาร์ตตัวใกล้มีชัวร์
พี่ต้องไปอีกเนินหนึ่งเลยอ่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เออมันไปทางพี่มัดตัวนึง
เฮ้ยได้เห็นได้เห็นได้เห็นได้
ไปไปไปทางนู้นตัวนึงเกาะด
เห็นแล้ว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 ระวังระวังระวัง
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอยู่หลังเนินผมยิงไม่ได้นะ
ำเข้าทางค่ายทหารตัวนึงนะครับระวังนะ
เอ้าไอ้เหี้ย
แตงหนึ่งตายแตงหนึ่งตาย
มาไงวะ
ไอ้เหี้ยผมโดนยิงมันยิงผ่านต้นไม้วัด
ไกลมันไม่โหลดอ่ะมันไม่โหลดยาไม่โหลดอะไรพวกนั้น
ทางซ้ายมันก็ดักนะแต่แต่ว่ามันตายแล้วมันตายแล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่งนะพี่
เออใครอยู่ป่าป่าป่ามันอ่ะป่าป่ามันเลยอ่ะชุดพราง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมอยู่บนหินอ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีป่าฝั่งมันไม่มีพี่
เดี๋ยวที่กระโดดอยู่ข้างทหารผมนะ
แตกแตกหนึ่งชื่อใครวะ
ชื่อมันชื่อมันชื่อมัน
โอ้โหไอ้เหี้ยติดรั้วชิบหาย
ครบนะ
ครบครบครบเลยพี่ครบเลยครบเลยครบผมหน่อย
ย้ายจุดแล้วกูแม่ง
ถ้าผมคิด
ตอนนี้มัน
เนี่ยมันโล่งจัดเลยนะพี่วายเอาจริงเด็
ตอนเนี้ยผมผมผมนั่ง
ตามนั้นแหละ
ผมอยู่ข้างบ้านเขาอะที่ตรงฝั่งฝั่งนี้แม่งได้อะพี่
พี่เปิ้ลตาย
ตรงไหนตรงไหนตายทางเขียววะ
บนคาบินครับ
อ๋อบนคาวิน
บนคาบินบนคาบิน
ฝั่งเราคือวิ่งไปป่ามันใช่ไหมน่ะ
ใช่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 
สองคนโอเคโอเค
ไม่ผม cover พี่ให้ผม cover ให้
เดี๋ยว
มามุมนี้แหละมาบนบนคาวินมันขึ้นมาไอ้จัด
เออ
เฮ้ยป่าป่าป่านู้นคุมคุมคุมดีๆนะป่าไอ้ตรงเนี้ย
เนี่ยมันเห็นเราเลยเนี่ยป่านู้นน่ะ
ป่าตรงป่าตรงพี่ปอเหรอ
ใช่ไม่ใช่ใช่ป่าป่าตรงเนี้ยป่าตรง
ผมมาดิ
ค่ายค่ายค่าย
ประตูตรงนี้หน่อยครับ
ป่าทิศประมาณจะไป E S E ร้อยห้าสิบอะครับ
แตกคาบินแตกไอ้สัตว์อันนี้
พี่ปอพี่ปอมีปืนพี่ปอมีปืนเหลือไหมพี่
อ่ามี
คาบินแตกคือยังไงพี่
บนคาบินบนบนคาบิน
คาบิน
ตัวบน
บนคาบินสามสิบนัดก็พอแล้วผมมาได้สามตัวแล้ว
อย่าลูอย่าลู
แตกบนคาบินแตกหมดแตกหมดครับอ่ะคนแตกอ่ะคนแตก
ผมเล่นชิดนะ ผมเล่นชิดนะ
พี่พี่พี่เก็บพี่เก็บเองพี่เก็บเอง
เดี๋ยวผมลากให้
อ่าลากออกมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไมโครซอฟต์ซ้ายมือชุดส้ม กระโดดซ้ายมือ
ไหนวะพี่ไม่เห็นนะ
รอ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 ซ้ายมือซ้ายมือรอเลยรอเลย
ชื่อชื่อหงชื่อหง
ไม่ใช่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 อีซีอีซีระวัง
ชื่อส้มอ่ะชื่อส้มอ่ะชื่อส้มอ่ะผมชื่อผม
แตกแตกชุดส้มชุดชุดส้มแตกสิบเอ็ด fame point ครับ
สวยพี่สวยสวย
วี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 
วีวีเดี๋ยวน้อย
แมงกะซอฟตรงผมตรงผมตรงผม
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไปเชี่ยทำไมกูเนี่ย
แตกแตกอะโคยแตกอะโคยแตกสามสิบ fame point
อ่าโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยตัว
มาร์ทอัดคลิปด้วยนะ
ตอนนี้ตอนนี้
ได้ได้อัดอยู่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 
ด้วยนะพี่สสติ๊กคิวไปเยอะมากมันอาจจะร้องนะ
กูปั่นกูปั่นรอบเดียวข้างหน้าบ้านเสียหลักหมดเลยสัตว์
เออ
มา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 มุมมุมผมไม่โคตรเหี้ยเลย
นายไปช่วยโคบก็ได้นะ
ผมไม่โคตรเหี้ยเลย
ผมวิ่งมาอีกอีกอีกทางแล้วดิผมวิ่งมาทางป่าเดิมอ่ะ
ก็เปลี่ยน
ยิงกันสองคนมันจะได้ปะวะ
ไม่ได้พี่ไม่ไม่ทันไม่ทัน
ว่าเขาจะ เองเองว่าเขาจะรู้ทันไหมแบบไม่ไม่ไม่ระยะเป็นไกลอ่ะนึกออกปะ
ไม่ได้ยิงไง
เขาได้ยินเสียงบ้านไงเสียงบ้าน
ไม่ได้ยินแบบฟุบฟุบฟุบเลยนะพี่
ก็เดี๋ยวให้พวกนี้เขาไปปวดไง
อืมแต่ยิง
ถ้ามีพลุอ่ะไม่แต่ถ้ามีพลุจุดพลุจุดพลุแล้วปาใส่บ้านมันแล้วก็นั่นแหละยิงฟรีเลย
อ๋อกบเสียง
ปาใส่บ้านมัน
กบเสียงมันอ่ะให้เสียง
กบได้นะพลุอ่ะ
มันจุดแล้วปาได้เหรอ
ฮัลโหลผมอยู่ผมอยู่จุด
จุดแล้วปลาไม่ได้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 ได้แค่วางแล้วก็จุด
เอา
มีแต่ประทัดอะพี่
ผมอยู่ผมอยู่จุดเดิมแล้วนะฮัลโหล
โอเคโอเคพี่มา
โอเคพี่โอเคโอเคพี่
เดิมแล้ว
เออผมจำจุดพี่วายไม่ได้ว่ะ
ชิบหายละ
อ้าว
คนครบไม่ไปด้วยชิบหายละ
โอเคมันไม่ได้ take ปืนผม
ระเบิด ซี โฟ ได้ไหมล่ะ
มันไม่มันไม่ได้ take ปืนผมไม่ได้นึง
อะไรนะพี่
งั้นเดี๋ยวผมไป
ที่แล้วก็ได้
แตกคาบินบักแตก
โอเคคาบินแตกแล้วใช่ไหมผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยขอ
แตกสองครับ
คนนึง
แตกสอง
คนนึง
แตกสอง
ซีโฟเลยเปล่าขอ ซี โฟ เลยเปล่า
งั้นงั้น
ซี โฟ ได้เลย
ไม่ไปนะเพราะว่าผมต้องเฝ้าพี่บอย
เฮียรถข้าม
ไปช่วยไปช่วยพี่มัดด่วนๆเลย
มุมบักเคลียร์ครับ
กำลังไปกำลังไป
มันจะมาหาผมแล้วนะผมจะมาหามันจะมาหาหาผมแล้วนะ
โอเคพี่กำลังไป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 ใกล้แล้วผมเห็นชื่อพี่แล้ว
ล่นได้ล่นพี่ล่นล่นสักนิดนึงก่อน
กำลังกำลังรถอยู่
เวลาให้เพื่อนอ่ะ
แต่ระวังหลังด้วยนะถ้ามันมาเล่นยันบ้านเราแล้วมันยังไม่ตายมันจะแอบเข้าหลัง
พี่วายถอยลงมาพุ่มก่อน
ไปเดินไปเดินไปเดินผมเช็คปืนอยู่โอเคผมถอยไปแล้วผมถอยไปแล้ว
ถอยถอยถอยมาก่อนพี่ผมเหนื่อย
เหมือนกันนะ
ตอนนี้บ้านมันออกได้กี่ทาง
มันไม่กล้าขึ้นแล้วครับมันไม่กล้าขึ้นแล้ว
จนกว่าพี่มันจะตายอ่ะ
ใช่มึงพลาดที่มึงไม่เช็คปืนนะบอกก่อน
เฮ้ยคาบินมีคาบินมีคาบินมีหนึ่ง
โอเค
พี่วายผมอยู่ข้างหลังพี่นะ
โอเคเช็คกันหน่อยคา
ยัง
คาบินมีใช่ไหม
มีครับมีวิ่งวนอยู่วิ่งวนอยู่ วนอยู่บนหลังคา
ได้ยินเสียงรถอ่ะ
ตอนนี้พี่แม็กอยู่ไหนครับตอนนี้พี่แม็กอยู่ไหน
พี่พี่ พี่เองกันการเอา ซี โฟ ก่อนดิ การเอา ซี โฟ ใส่ก่อนไอกระเป๋าสองใบ กระเป๋านะ
คาบินไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
อย่าดึง
ลง
เดี๋ยวพี่จะไปหาที่ทำเรือ
เฮ้ยหน้าผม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 
โอ้ยผมโดน
เออ
เฮีย
พี่มัดมันไปชาร์จอีกหนึ่งพี่ไปชาร์จอีกหนึ่ง
แตกแตกแตก
โอ้ยโอ้ย
มันไปชาร์จอีกหนึ่งพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมกระตุกวะ
แตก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 
พี่ปอพี่พี่อยู่ตรงไหนอะ
เพิ่งวิ่งมาไอ้สัตว์
ผม ผมจะวางเรือให้พี่
แตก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 
พี่ปออยู่ไหนพี่
แตกสาม
ตรง บี สี่ พี่มามาตรง บี สี่ อ่ะตรงที่พี่บอยอยู่อาทิตย์ที่แล้วพี่
แตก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 
มุมนั้นเลยครับ
ยังยัง
มุมบ้านนั้นเลยมุมบ้านนั้นเลยมันจะเห็น
ได้
แตกห้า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 
สวยครับ
มันจะเห็นคนออกมาไถตรงป่านั้นอ่ะหมดเลย
โอ้ยยังวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมเสียงปืนบั๊กอ่ะ
ยิงอยู่นะยังยิงอยู่แล้วน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอ่ะกันตรงเรากัน
ตรงไหน
ตรงที่มึงมาเอา ซี โฟ กูอ่ะอยู่หน้าค่ายทหารที่บ้าน
แตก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 
อยู่ข้างๆซับโซนิกนี่
เอาใช่เหรอแล้วใครยิงวะ
ซับซ้อนอีกไม่อยู่
นี่กันอยู่หลังซับโซนิกกันอยู่หลังซับโซนิก
เหรอ
ไม่ อ่าหน้าค่ายทหารอ่ะเอางี้หน้าค่ายทหารเนิน
หลังหน้าใช่ไหม
เออกูได้ยินเสียงปืนไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่า
แตกหมดนะครับทุกคนเติมได้ไหมแตกหมดแล้วอ่ะ
เราพยายามไปเติม
แตกหมดเลย
เดี๋ยวไปเติมได้
เดี๋ยวไปมาหน่อย
ที่ไม่พอกำลังไปเติม
ไอ้เหี้ยกูยิงขนาดนี้เลยไอ้สัตว์
เรือให้พี่พี่ปอก่อน
ไปแล้วไปแล้วพี่กำลังวิ่งไป
ผมว่าพี่มาเตรียมตัวอัดคลิปเลย
โอ้มาเลยกูอัดอยู่กูอัดอยู่
เสื้อส้มเสื้อส้มมาแล้วเสื้อส้มมาแล้ว
มามา
ผมผมผมกระโดดปะผมกระโดดปะหัวฟูนะ
ไม่เห็น
ใช่เปล่า
ใช่ใช่โอเคโอเค
ผมเสื้อส้มเพิ่งกระโดดล่มมานะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แตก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 
โอเคผมกำลังไปผมกำลังไป
โดนโดนโดนโอ้โห
ยังไง
อยู่ข้างอยู่ข้าง
ผมอ่ะ
ไปไปอีกหนึ่งพี่พี่มัดไป
พี่แม็กอยู่
พี่มัดเยอะมากพี่มัดเยอะมากเยอะมาก
มาให้มา
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละพวกเรา
พี่พี่ถอยกลับมาเหมือนเดิม
ไม่ได้ไม่ได้พี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
คนอื่นถ้าคนอื่นเริ่มขยับได้เริ่มขยับเลย
ทำได้ทำได้
เพื่อนตายพี่เพื่อนตายแล้ว
ผมกระโดดผมกระโดดนะ ผมกระโดดนะ อย่าพึ่งนะ ผมกระโดดนะ
เห็นชื่อผมปะ
พี่วายเสื้อส้มพี่ไปหาพี่อ่ะ
เอาโอเค
พี่เสื้อส้มหนึ่ง
ซ้ายขวาพี่
ไม่ไม่ได้ไปรอดไปรอดไปรอด
พี่ขับรถขึ้นเนินไปใช่ไหม
อ่า
มันอยู่ซีสามนำหนึ่งตรงมันข้ามกับบ่อน้ำ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตเห็นปะผมผม
ใครเทคใครเทคปืนผมไปวะ
อ้าว
โอเคผมเห็นละ
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
มันมีคนเทคปืนผมไปนะ
ชิบหายแล้ว
ไปพี่เคลียร์
พี่อยู่ตรงไหนครับตอนนี้
เฮ้ยทำไม
ผมรู้จุดพี่ผมรู้จุดพี่บอยอยู่
พี่แม็กพี่แม็กอยู่ในบ้านปะพี่
แม่
อยู่ในบ้านมันปะ
ผมไม่ได้อยู่บ้านมันแล้วครับ ตอนนี้
ตอนนี้มีใครอยู่หน้าบ้านมันไหม
ผมผมผม
ไม่น่า
โอเคโอเค
นอนอยู่ใช่ไหม พี่วายนอนอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่เอ้ยไม่นอนนั่ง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 
รูรูกว้างไหมพี่พี่ดูให้หน่อยน่าจะได้อยู่นะ
ก็หนึ่งสองเมตรอะประมาณสองสองสองเมตร
ทำยังไงได้ไม่ให้เขานั่นแหละ ไม่ให้เขาปิดอะ
เหมือน เหมือนมันซ่อมอยู่เหมือนมันซ่อมอยู่ครับ
มันมันมาซ่อมอยู่
งั้นเปิดงั้นเปิดอีกฝั่งไหมเปิดอีกฝั่งด้วยไหม
เหลือสองลูกไม่ได้เตรียมเผื่อ
อ่างั้นจุดเดิมเลยพี่จุดเดิมเลยเอาให้สุดเลยครับ
จุดเดิมเลยทั้งนั้นอ่ะ
มันก็ดันมาเอากระเป๋าซีโฟมาด้วยอีก
แตกอะคนแตก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาเองเดี๋ยวผมไปเอาเอง
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นข้างในเดี๋ยวผมจะเล่นข้างในพี่มาร์ทเล็งไว้
ขวามือนะเข้าไปขวามือตัวหนึ่งนะ
โดนยิง
สไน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 
หอคอยมี
แล้วมันออกมา
อยู่บน
ออกมา
เออยู่บน
แตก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 
แตกหนึ่งพี่เปิ้ลบวกหนึ่ง
เปเปิ้ลบวกหนึ่งครับไม่มีเฟรมเฟรมพอยต์เกิดแล้ว
ตัดไปตัวหนึ่งแล้ว
พี่เปิ้ลนี่คือบวกหนึ่งนานแล้วนะพี่
ไอ้เหี้ยวะ
ผมอาร์มผมอาร์มลูกหนึ่งอาร์มลูกหนึ่งถอย
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา
ถอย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 
ออกมาถอยออกมา
อาร์มเคลียร์วับไวแล้ว
โดนหนามกันไปเยอะเลยน่ะผมเห็น
ตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมีคน
โดนหนามปะ
โดนหนามวับ
วาร์ปอ่ะ
เออผมเห็นวาร์ปโดนหนาม
เอ้าลูกหมดเอ้ามันวาร์ปออกมายิงเฉยเลย
เอออยู่ๆมันวาร์ปออกมา
ทำไมมันไม่ได้มีเสียงระเบิดเลยวะ
ตายเพราะอะไรวะ
อาไปแล้วอ่ะ
เอ้า
แตกยังอ่ะ
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เหี้ยอ๋อกูโดนระเบิดซีโฟไอ้สัตว์เอ้ยกูก็นึกว่าจะไม่โดน
ใช่โดนซีโฟเหมือนกัน
อ้าว
เหี้ยวะไม่มันอยู่หลังกำแพงอีกอ่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไร
มีตัวมีตัวพี่ไปไหนใครอ่ะ
อยู่บนวัดอยู่บนวัด
ยี่กูไข่แม่งเลยดีกว่าวะแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอาชุดไข่ก่อน
มันยิงไม่ได้
เมื่อกี้มีมี
น่าจะเอาขนาดนั้น
อ๋อ
เออเออเออเดี๋ยวกูเอาชุดไข่มาที่โตอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้
แตกแตกรถรถหน้าคุณอ่ะไอ้หนูหนูอะไรเนี่ย
ตายแล้วอาร์ตหน้ามึงหน้ามึง
มันวาร์ปผมไม่เห็น
แสดงว่าไม่ได้อาร์มแสดงว่าไม่ได้อาร์ม
อาร์มอาร์มรู้ที่แตกอะอาร์ม
แตก
พื้นไงพี่
โอ้โดนตัดเดินเดินตัดหน้าผมอ่ะเฮ้ยประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
ประตูหน้าเปิด
ออกมาแล้ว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 
หน้าฝั่งไหนวะ
หน้าเลยอ่ะหน้าเลยอ่ะ
แป๊บนึง
มันมันซ่อมคาบินแล้วเมื่อกี้
หน้าที่มีประตูไม้หนึ่งอ่ะกัน
เชี่ยเอ้ยแม่งแม่งพอดี
สวยนั่นแหละ
มันบักระเบิดพี่โดนระเบิด
แตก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 
ตายเหลือหกเหลือหกสิบนะ
มันกำลังวิ่งไปซ่อม
ไอ้ตรงกำแพงพี่ตรงกำแพง
เก็บ Barrett หมดยังอ่ะ Barrett เก็บหมดยัง
เหลือที่ผมก็บอก
หัวหัวหัวเน้น
เล่นไปเลยเล่นไปเลยนะบอยเล่นไปเลยคนอื่นเก็บหมดแล้วใช่ไหม
แตกโอ้โห
สวย
ศูนย์เฟรม
สวย
อยู่ไหนกูรักไปกูรักไป
เป็นพอยแล้วนะ
เข้าบ้านครับ
เน็ตด้านเหรอ
โอ้ยผมโดนแถบ
ทำไมเก็บ Barrett รัวๆเลยวะ
ว้าว้า
มี Barrett ตรงนี้นะ
เอาไหนอ่ะ
ตายไหม
ไปยิงแล้ว
เฮลิคอปเตอร์เลยเฮลิคอปเตอร์
กูเอาไปขายต่อได้ป่าวะ
ผมโดน
ได้ได้ได้
อุ้ยเชี่ยแฟดใครไว้สัตว์เจ็ดแม่ตาจะบอดมองไม่เห็นอุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
เข้ามา
อยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกบ้านอ๋อ
ไปก็ได้
มันเปิดประตูมันเปิดประตูมันเปิดประตู
แม็กถอดล็อกได้นะแบบเนียนๆแอบถอดล็อกได้นะ
ถอดได้อันเดียวถอดได้อันเดียว
กูถอดอยู่กูถอดหมดแล้วกูถอดหมดแล้วล็อกหมดแล้ว
ถอดแล้วดึงออกมาถอดแล้วดึงออกมาดิ
เหี้ยสุดไหนวะเนี่ยกู
เอากูเปิดต่อเอา
กูต่อยกูต่อยกำแพงแป๊บกูต่อยกำแพง
เพื่ออะไรพี่แม็ก
ไอ้เหี้ยผมออกไม่ได้อะผมต้องหักหัวว่ะ
ทิ้งทิ้งล็อกพี่
ไม่พี่แม็ก
แตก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 
บ้านมันพอดีเลยว่ะ
ด่วนเลย
มันมีคนวิ่งไปไหม
พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กเขาไปต่อยกันไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันสลบแต่ผมตายว่ะ
ไอ้เฮ้ยน็อกนั่นน่ะเข้าหัวน่ะ
ไอ้มันสลบไปแล้วแต่ผมตายสัตว์เอ้ย
โอ้แล้วเมื่อกี้มันตลกก่อน
เฮ้ยและและโซนบ้านเหลือใครโซนบ้านเหลือ
ผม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 
คนเดียวเหรอ
ผมผมมันเอาล็อกมาเติมนะเมื่อกี้เนี่ยผมถอดออกหมดเลยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เมื่อกี้บอกมีของในรถนะที่ฟังอยู่รถตำรวจ
เดี๋ยวยิงๆแม่งทิ้งให้หมดอ่ะสัตว์เอ้ย
ยิงแล้วตำรวจทิ้งเลย
ในรถน่าจะเป็นอาวุธที่ที่
ไม่มีปืนว่ะเฮ้ยประตูเปิดพี่ประตูเปิด
จะแมงวาบเกินเฮ้ยหน้าประตูใครอ่ะเสื้อขาวอ่ะ
ผมผม
มันเสื้อขาวกันเสื้อขาวกันพี่มามาต่อตัวพี่
แตกแตกหนึ่งลูกบดลูกบดลูกบดกูทิ่มกูทิ่ม
มันยิงรัวๆเลย
กูเล่นทิ่มเล่นทิ่มเล่นทิ่มเอาก็ได้ไอ้เหี้ย
เขาน่าจะมีความสุข
เฮ้ยเฮ้ยมามามาคุมฝั่งนี้ให้กันหน่อยครับผมคุมได้ฝั่งเดียวแตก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 โอ้ยเหี้ยช่วยได้ช่วยช่วยไม่ทันป่ะ
เข็มเปล่า
ฮัลโหลปาช่วยตรงที่กันจะไขหน่อย
แตกแตกแตกลบแตก
อยากช่วย
ไม่มีปืนไม่มีปืน
พี่ยิงพี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้วแต่แต่ว่าไม่ทันไม่ทัน
ปืนอยู่พุ่มปืนอยู่พุ่มซ้ายประตูแรกพุ่มซ้ายประตูแรกปืนเพียบเลย
เอาออกไปให้แล้วหน้าทางเข้าแล้วเอาออกไปให้แล้วนะปืนอ่ะ
อย่าโดนอย่าโดนแถบก็พออย่าโดนแถบ
เฉยเครื่องบิน
รถมาไอ้เหี้ยรถมาทางผม
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบิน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 
บนหัวเนี่ยเห็นปะ
ใครอ่ะ
อ๋อถ่ายทอดสดน่าจะถ่ายทอดสดครับน่าจะถ่ายทอดสด
อ๋อคุณกิติใช่ไหม
อ่าน่าจะคุณกิติแหละ
ใครอะแอดเหรอ
ไม่รู้ครับ
พี่ก๊อฟนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งผมนี่ผมนี่
อ๋อมันยุ่งมันยุ่งกับการเล่นไม่ได้อยู่แล้วนี่หน้าที่
ระวังระวังระวังมันจะ
มันจะกำลังจะเต้ตัวโดม
ขายได้ขายได้ผมคุมไม่อยู่ฝั่งเนี้ย
มิกาเซ่อย่างนั้น
เท้าอ่ะไอเนี่ยแผ่น
ระเบิดโอ้โหเฮียหมดตี้ว่า